สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีไปยังแฟนเพจตุ้มพิณซิ่งสะเดิด แล้วก็ทางช่อง YouTube ตุ้มพิณซิ่งสะเดิดด้วยค่ะ มื้อนี้มีพิณงามค่ะ จัดโปรโมชั่นให้พี่น้องเฮาได้เลือกซื้อเลือกหาอีกแล้วเด้อ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะคะ กรกฎาคมค่ะ สองห้าหกสี่ โปร่งไฟฟ้า สองพันห้าร้อย เท่านั้นจ้า ราคานี้ขอคนพร้อมโอนนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ รอบนี้ สามสิบ ตัวนะจ๊ะ พิณงาม หลากหลายรูปทรงค่ะ เล่นได้สองระบบนะคะ ดีดเปล่าๆก็ดังค่ะ เสียบใส่ตู้ลำโพงก็ได้ เรียกรุ่นนี้ว่าโปร่งไฟฟ้านะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าทุกเพศทุกวัยค่ะ ถ้าเป็นเด็กก็ตั้งแต่ สี่ห้า ขวบขึ้นไปก็เล่นรุ่นนี้ได้เลยนะคะ สิบห้า เฟรตมาตรฐานค่ะ สามสาย นี่เป็นด้านซ้ายนะคะ สำหรับลูกค้าถนัดซ้าย เดี๋ยวลองมาฟังเสียงแต่ละรุ่นดูนะคะ วันนี้จะสุ่มรีวิวสัก สี่ห้า ตัวนะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าพิณที่คัดมาทั้งหมดก็คือเสียงดีทุกตัว เดี๋ยวลองฟังหมายเลขหนึ่งดูนะคะ เป็นทรงใบโพค่ะ ไม้รักใหญ่
ประมาณนี้นะครับผม นี่เบอร์หนึ่งนะครับ
เป็นทรงใบโพนะคะ
ดูลายของเรา
ไม้รักใหญ่ ตัวนี้เป็นงานโชว์เนื้อไม้นะคะลูกค้า
อ่าตัวไหนดี
เดี๋ยวลองฟังหมายเลขสิบสองดูนะคะ หมายเลขสิบสองก็เป็นไม้ชนิดเดียวกันค่ะ ไม้รักใหญ่เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ เป็นทรงเปลวไฟ ตัวนี้ทำโทนแดงขาวนะคะ เล่นได้สองระบบเลยนะคะในตัวเดียวกัน ดีดโปร่งได้ค่ะ เสียบใส่ตู้ลำโพงได้
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวตัวนี้นะ
ตัวนี้ถ่ายจากงานจริงเลยนะคะลูกค้า สินค้าตรงปกนะคะ ชอบโทนสีไหนก็เลือกได้เลยค่ะ เสียงก็จะไม่แตกต่างกันมากนะคะ แตกต่างกันแค่รูปทรงกับชนิดของเนื้อไม้
โอ้โห เบอร์ไหนดี
เดี๋ยวลองดูหมายเลขสิบเจ็ดนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ขนุน ทำเป็นโทนเหลืองดำนะคะ
อันนี้มีย้อนแสง
เสียบได้กับลำโพงทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขยายบ้าน ลำโพงบลูทูธ ทุกไซส์ทุกขนาดค่ะ
เร็วๆไปเลย เอาเบอร์ไหนครับ
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวลองฟังหมายเลขยี่สิบเอ็ดดูนะคะ
นี่ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นไม้อลางค่ะ ทำเป็นสีแบบ sunburst นะคะ ก็คือสองสีในตัวเดียวกัน ศูนย์แปดสามค่ะ สามห้าสาม ห้าแปดสามหกนะจ๊ะ ลูกค้าท่านไหนทักมาทางข้อความสะดวกทักมาก็ทักมาได้เลยค่ะ หรือว่าหากจะดูรูปเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ ตุ้มพินซิ่งค่ะ T O O M P I N S I N G สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ของแถมครบค่ะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบแบบสีสันหน่อย ก็จะมีรุ่นนี้นะคะ
มีไม่เยอะครับ แบบนี้
Sunbird
มีอยู่แบบสามตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ทักมาทางข้อความเพจได้เลยนะคะ ลูกค้า จะเห็นรวดเร็วกว่า
ทีนี้มาดูแบบ รุ่นท็อปนะครับ ไฟฟ้า
รุ่นนี้ก็จะเป็นโปร่งด้วยไฟฟ้าด้วย แต่ว่าที่เพิ่มมานะคะ ก็คือตรงนี้เป็นหย่องเหล็ก แล้วก็เพิ่มตัวรับสัญญาณตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวรับสัญญาณตัวกลาง เล่นได้สามทางนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้มีมาทั้งสิ้น ห้า ตัวนะคะ จากปกติเราขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าพร้อมโอน เพียง สี่พัน บาทเท่านั้น ลดไป ห้าร้อย เลยนะจ๊ะ เลือกตามหมายเลขได้เลยค่ะ หลากหลายรูปทรงแล้วก็ชนิดเนื้อไม้นะคะ มีไม้ขี้เหล็ก ไม้ขนุนนะคะ แล้วก็ไม้รักใหญ่ ใครที่ชอบตัวรับสัญญาณหลายๆตัวนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมอีกรอบค่ะคุณลูกค้า จัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับรุ่นนี้ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ขอลูกค้าพร้อมโอนนะคะ จากราคาปกติ สองพันแปดร้อย บาท แถมคู่มือฝึกค่ะ สายสะพาย สายแจ็คปิ๊กดีด เลือกตามหมายเลขได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ รุ่นนี้มีมาทั้งสิ้น สามสิบ ตัว สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์แปดสาม ค่ะ สามห้าสาม ห้าแปดสามหก ไอ ดี ไลน์ ตุ้มพินซิ่งนะคะ T O O M P I N S I N G หรือว่าอยากให้รวดเร็วนะคะ ลูกค้าท่านไหนสะดวกทักแชททางเพจก็ทักมาได้เลยจ้า ส่งงานจริงนะคะ ตามในรูปเลยค่ะคุณลูกค้า สองพันห้าร้อย รวมส่งแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ เล่นดีเล่นได้รบกวนรีวิวให้ทางเพจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ